คอนโดเก่า ยี่สิบ ปี ใจกลางรัชดาสภาพจะเป็นยังไง
ส
ไปดูกันพอถึงทางเข้าว่าและรปภก็ไม่มีและคนที่อยู่มันจะปลอดภัยไหมเนี่ย อะไรวะ เข้าไปจอดก่อนงั้นอะเคยเห็นไหมทุกคน คอนโดไม่มีรปภนี่คือหนักมากพอขับไปโอ้โหอันนี้ล็อบบี้เหรอวะ ใหญ่อย่างกับโรงแรมเลย นี่ไง เจอและรปภกะว่าจะไปจอดแบบเนียนๆซะหน่อย แต่ไม่ได้แลกบัตรก่อนครับพี่เราก็วนไป สามสี่ ชั้นไอ้ที่จอดนี่ให้มาเยอะอยู่นะ แต่ดันมานึกได้จอดซะสูงเลยกูเดินไกลแน่นอนพลาดแล้วงานนี้พอจอดเสร็จแงะไปเห็นลิฟต์โอ้พระเจ้าทรงโปรดกูแล้ว และสภาพนี่คือดีกว่าในห้างบางที่อีกมีให้ต้อง สาม ตัว ไม่ต้องเดินไกลไม่ต้องรอลิฟต์นานและมีให้ทุกชั้นเลยนะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์และถูกใจมากคอนโด ยี่สิบ ปีให้ขนาดนี้เลยเหรอวะไปดูล็อบบี้เมื่อกี้นี้กันร้อยทั้งร้อยสภาพเก่าๆ feel อาม่าแน่นอนและนี่คือสภาพล็อบบี้คอนโดเก่า ยี่สิบ ปีโถงส่วนกลางกว้างขวางอย่างกับโรงแรมเลยเขาบอกว่าส่วนกลางอยู่ชั้น ห้า มีสระว่ายน้ำด้วยคอนโดเก่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนะน้ำไม่แห้งผุพังหมดแล้วมั้งลองขึ้นไปดูโอ้โหสระว่ายน้ำวิวเมืองซะด้วยและแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้ด้วยนะบรรยากาศดีมากโคตรชอบเลยตรงนี้มีร้านค้าร้านข้าวและคาเฟ่ตรงนี้ด้วยใช้ชีวิตแค่ชั้น ห้า นี่แหละไม่ต้องลงไปไหนแล้วยังมีพื้นที่ให้นั่งเล่นนั่งชิลอีกนะฟิตเนสโต๊ะปิงปองแค่กดลิฟต์มาชั้นนี้ชั้นเดียวได้ครบเลยนะว่าไหมไปดูห้องกันข้างนอกสวยดีข้างในบุปผาราตรีอันนี้ก็ไม่เอานะพอเปิดมาห้องกว้างมากใครที่ชอบพื้นที่กว้างๆห้องนี้เลยตอบโจทย์สุดเวลาเพื่อนมาไม่รู้สึกอึดอัดแน่นอนโซนครัวมีให้ห้องน้ำนี่ก็อย่างกว้างห้องนอนได้หน้าต่างบานใหญ่วิวดีไม่มีตึกบังอีกด้วยใครรู้ว่าที่นี่ที่ไหนและทำไมคนถึงเลือกอยู่ที่นี่หรือมีดีตรงไหนอีกเข้ามาแชร์กันได้